สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก EDA International นะครับ วันนี้ Energy FrameWorX ของเรานะครับ เราจะมาคำนวณว่าจ่ายค่าไฟไปวันละกี่บาทนะครับ จาก Energy FrameWorX ที่เป็นวิดีโอซีรีส์มานะครับ เราจะรู้ว่าข้อมูลเนี่ยจะถูกเก็บในตาราง เช่น ในตาราง KWHD ก็คือเป็นกิโลวัตต์อาวต่อวันนะครับ D ก็คือ day H ก็คือ hour อันนี้เป็น month อันนี้เป็น year นะครับในตัวอย่างนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาคำนวณว่าใช้ไฟวันละกี่บาทก็ต้องดูข้อมูลในตาราง KWHD นะเราลองมา query ข้อมูลกันก่อนเพื่อให้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลจะถูกเก็บใน SQL Server อยู่ใน KWHD เราลอง query ออกมาในการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Script Table as Select to New Query Editor Window จากนั้นก็ถ้ามี pop up ขึ้นมาก็ใส่ user ที่ใส่ password นะครับ ถ้าเลือก authentication เป็นแบบ SQL หรือเลือกเป็น Windows Authentication นะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็น query command ที่วิสาสร้างขึ้นมาให้เรา แต่เราไม่ต้องการดูข้อมูลทุกแถวนะครับ สมมุติเราจะเอาเฉพาะเดือนนี้นะครับ คอลัมน์ dt อันนี้จะเป็น date time เราจะใช้คอลัมน์ dt เนี่ยเป็นตัวกรองเอาข้อมูลเฉพาะของเดือนนี้ สมมุติเดือนนี้เป็นเดือนที่ 11 นะครับ ปี 2016 เราก็ใช้ where เมื่อนะครับ เมื่อเดือนก็คือคำสั่งมันนะครับ เดือนของอะไรล่ะ เดือนของคอลัมน์ dt เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับเดือนที่ 11 และปีนะครับ YEAR year ของ dt มีค่าเท่ากับ 2016 ลอง execute ดู อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้ามันไม่เรียงกันเราก็ order by dt นะครับ นี่คือจัดเรียงตามวันที่เวลา เราก็จะได้ว่า เดือนที่ 11 ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 29 นี่คือ record ข้อมูลไว้ 29 วันนะครับ ก็จะได้ข้อมูลเป็นหน่วยการใช้ไฟทั้งหมดหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับผมหรือตามค่าที่มิเตอร์ส่งมานะครับ หน่วยตามมิเตอร์นะครับแล้วทีนี้เราจะแปลงค่าเหล่านี้ซึ่งเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้าให้เป็นบาทนะครับ สมมติว่าหน่วยละ 5 บาทสมมตินะครับ เราจะทำยังไงนะครับ มันมี V1 กับ V2 อันนี้มีมิเตอร์ 2 ตัวในตัวอย่างนี้นะครับ ในงานจริงของเราเราอาจจะมี 5 ตัว 10 ตัว 20 ตัวแล้วแต่นะครับ เราก็คูณเข้าไปเลยนะครับ คูณ V1 ด้วย 5 บาทนะครับ คูณ V2 ด้วย 5 บาท อันนี้ให้รู้ที่มาที่ไปก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะได้เงินเป็นบาทนะครับเนี่ยครับ เช่นวันที่1เนี่ย ก็เสียเงินไป 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับมิเตอร์ตัวที่ 1 มิเตอร์ตัวที่ 2 ก็ 80,000 กว่าบาทนะอันนี้คือ ตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างสมมุติเฉยๆเพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่มาจากสัญญาณ Simulate ทีนี้เมื่อเรารู้ที่มาที่ไปแล้วเราต้องการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปแสดงใน GraphWorX ก็ง่ายมากนะครับ เปิด GraphWorX ขึ้นมา GraphWorX 32 นะครับ สมมติ เราเอาตัว Data Grid นะครับ Data Mining Control วางลงไป จากนั้นก็ลิงก์ไปยังตัว Database ที่เก็บข้อมูลกิโลวัตต์อาวของเรา เลือกที่ ADO คลิกตรง Connection Parameter เราจะเลือกเป็น ODBC หรือ SQL Server แล้วแต่เรานะครับ สมมติผมติดต่อกับ SQL Server อยู่นะครับ ที่จริงผ่าน ODBC ได้นะครับ นี่ผมผ่าน SQL Server เราก็ build connection string เลือกตัว Server ก่อนนะครับ Server ของผม SQL Server ของผมชื่อว่า local ถ้าไม่รู้นะครับ กลับไปดูใน Management Studio ตรงนี้นะครับ บางท่านอาจจะมี local slash express ก็พิมพ์ตามนั้น แต่ในวงเล็บท้ายสุดนี้ไม่ต้องนะครับ ตั้งแต่วงเล็บ SQL Server อะไรเนี่ยไม่ต้องนะครับ เอาเฉพาะ วงเล็บข้างหน้านี้นะครับ ถ้ามันมี slash SQL express ก็ต้องพิมพ์ไปด้วยนะครับ username ของผม password กรณีที่ใช้ username password จะต้อง allow saving password เก็บ password ไว้ด้วยนะครับ เลือก database ของเราที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของ Energy FrameWorX นะครับ จากนั้นก็ test อันนี้ติดต่อได้แล้วนะครับ ทีนี้ตัว query ตรงนี้นะครับเราเอามาจากไหนก็เอามาจากที่เรา test ตรงนี้แหละครับผม copy มาเลย copy นะครับ วางไป connect แล้วก็คลิกโอเค ลองรันดูนี่คือข้อมูลนะครับ นี่คือข้อมูลของเรา ทีนี้คอลัมน์เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ลองเข้าไปดู อีกที ตรงนี้นะครับ disconnect ก่อน เราตั้งชื่อคอลัมน์ก่อน อันนี้ dt ก็เป็น date time นะครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น ไม่เอา ปล่อยให้เป็น dt เหมือนเดิม แต่ตอนนี้นะครับ as เป็นอะไร v1 นะครับ ตัวนี้ as v2 หมายถึงชื่อคอลัมน์นะครับ โอเค แล้วลองรันดูใหม่ เนี่ยครับ v1 กับ v2 นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นภาษาไทยเราทำยังไงนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกที่คอลัมน์ alias นะครับ ตอนนี้ของเรามีอยู่กี่คอลัมน์ลองดูนะครับ มีอยู่ 3 คอลัมน์นะฮะ เราสร้าง alias ขึ้นมา ในคอลัมน์ alias add ตัวที่ 1 เข้ามานะครับ คอลัมน์ name เป็นวันเวลา นะครับโอเค add alias เข้ามาอีก อันนี้ ของคอลัมน์ 2 เป็น ค่าไฟ มิเตอร์ 1 โอเค นะครับ add เข้ามาอีก อันนี้เป็นค่าไฟ มิเตอร์ 2เรียบร้อยนะครับ ลองรันดู เอาละ โอเค แค่นี้แหละครับผม ส่วนทศนิยมอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องการให้มันโชว์กี่ทศนิยมเนี่ยก็สามารถระบุได้ เช่นจากเดิมนะครับ แค่คูณด้วย 5 นะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรา จะแปลงนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง format อันนี้คือค่าเดิมนะครับ เราจะแปลงเป็นอะไรล่ะ ใส่คอมมาเข้าไป แปลงเป็น numeric แบบนี้นะครับลองดู เห็นไหมครับ ทศนิยมจะเหลือแค่นี้นะครับ เราก็แปลงทั้งสองตัวเลยก็ได้ แปลงมาเป็น numeric ให้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเนี้ยไปแทน ตรงนี้นะครับ disconnect ก่อนนะครับ ใส่คำสั่ง format ตรงนี้ เมื่อกี้เรา test ใน Management Studio นะครับ format แปลงพวกนี้ให้เป็น numeric แล้วค่อย as v1 as v2 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันที่ 2 โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ